สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้างนะครับ วันนี้ก็ได้ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาองค์หนึ่งนะครับ ก็ อัญเชิญท่านมา ตั้งไว้ที่ห้องทำงานนะครับ ก็ ก่อน ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ว่าคาถาที่ก่อนบูชาหลวงพ่อก็ พุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อนะครับ ก็องค์นี้ก็ เป็น พระบูชาขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วนะครับก็ได้มาจาก วัด วัดโคกมะตูมนะครับวัดโคกมะตูม อำเภอหนองแคสระบุรีนะครับหลวงพ่อชมเจ้าวัด นะครับ รุ่นนี้เป็นพระบูชาขนาดเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วแล้วก็ วัดโคกมะตูมสร้างขึ้นมานะครับ พระบูชาขนาดเก้านิ้วก็ สร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ให้บูชาองค์ละ ห้าพัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ขาดบาทหนึ่ง หกพัน นะครับ ก็เจตนาของหลวงพ่อก็เพื่อจะจะสร้างวิหารที่วัด เป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์หน้าตักกว้างหกสิบเก้านิ้วนะครับ นะครับก็ เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะแล้วครับรุ่นนี้ก็เรียกว่า มันปูนะครับมันปูไม่ได้ไม่ได้คันมันนะครับ นะครับ ก็ตั้งไว้เป็นสิริมงคลที่ห้องทำงานนะครับ ของลุงช้างนะครับพลังของลุงช้างนะครับ มาอยู่สระบุรีได้ ร่วมสองปีนะครับก็ ก็ได้เพิ่งได้หลวงพ่อนะครับสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นของตนเองนะครับก็ เคารพศรัทธาท่านอยู่แล้วนะครับ มาอยู่ก็ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ ผมก็สำเร็จศรัทธาเป็นความเชื่อนะครับ ไปไหว้ที่วิหารหนองตะโล่นะครับ อ ขอท่านนะครับก็สำเร็จในสิ่งที่มุ่งหมาย นะครับ ได้ในนงในหน้าค้าขายที่ดินบ้างนะครับ ก็ ก็เป็น อะไรที่ว่า เหลือเชื่อนะครับเหลือเชื่อ เศรษฐกิจอย่างนี้จะไปขายที่ขายทางที่ไหน ใครก็จะซื้อนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ก็ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่อาจจะเป็นโชคจังหวะด้วยนะครับ เมื่อได้มาเราก็ไม่ลืมนะครับไม่ลืมที่จะไป ให้สัจจะ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า เราต้องมีสัจจะนะครับให้สัจจะ แม้กระทั่งพระนะครับที่เป็นพระพุทธรูปนะครับ เราก็ต้องมีสัจจะกับท่านนะครับ ซึ่งก็ตรงกับหลักพุทธที่สอนให้เรา ไม่พูดปดมดเท็จนะครับ นะครับเราทำแล้วสบายใจเราก็เราก็ทำนะครับ สำหรับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วัดโคกมะตูมนะครับก็จะจะมีพิธีนะครับองค์ใหญ่องค์หน้าตักหกสิบเก้านิ้ว พิธีในวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ เมื่อวันที่หกนะครับได้ไปนั่ง คุยธรรมะกับหลวงพ่อนะครับท่านก็ บอกว่าวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับก็จะเป็นพิธีเท เททองหล่อนะครับพระหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อีกองค์ก็จะสร้างประดิษฐานไว้ที่วัด โคกมะตูมนะโคกมะตูมนะครับอยู่ที่ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับก็มาจาก กรุงเทพก็เลยโรงพยาบาลหนองแคอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ให้ พุทธศาสนิกชนนะครับที่ จะร่วมบุญนะครับก็ ที่วัดโคกมะตูมก็ตอนนี้ก็ยังมี พระให้บูชานะครับพระให้บูชานะครับ จตุปัจจัยที่ได้ก็ร่วมสร้างวิหารนะครับ พระให้บูชาผมก็รีวิวไปเมื่อวานแล้วชุดหนึ่งนะครับ ก็นอกจากมีพระ บูชาตั้งแต่สิบสองนิ้วเก้านิ้ว เจ็ดนิ้วห้านิ้วนะครับ ก็ยังมีเหรียญต่างๆนะครับเหรียญ นะครับเหรียญ สำหรับสำหรับอ องค์ องค์สิบสองนิ้วเมื่อวานผม อัดคลิปบอกราคาผิดไปนะครับจริงๆแล้ว พระบูชาสิบสองนิ้วสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์นะครับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับเหรียญต่างๆก็สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยนะครับ เนื้อเงินลงยาหน้าทองคำนะครับ สร้างสามสิบเก้านะครับ ก็มีเนื้อเงินลงยาสีฟ้าหน้าทองคำสีเขียวหน้าทองคำนะครับสร้างกันแค่สามอย่างละสามสิบเก้าเหรียญนะครับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดงหน้าทองคำนะครับสร้างห้าสิบเก้าเหรียญนะครับบูชา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นะครับสร้างน้อยนะครับสร้างแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ หลวงพ่อไม่ได้สร้างเพื่อเก็งกำลงกำไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ สร้างมาเพื่อที่จะรวมจตุปัจจัย เพียงพอที่จะสร้างวิหารและก็ เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์หน้าตักหกสิบเก้านิ้วนะครับ ก็ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับก็จะช่วยบอกบุญช่วยทางวัด ก็มีช่องทางลุงช้างนะครับมีช่อง YouTube นะครับก็ ฝากบอกพี่น้องที่เปิดมาเจอคลิปในช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ ก็ เราสามารถที่จะมาเช่าบูชานะครับ จตุปัจจัยที่ได้หลวงพ่อก็จะไปสร้าง พระสร้างวิหารนะครับให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้มีที่กราบไหว้ เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาของเรา ต่อไปด้วยนะครับ ก็มีเบอร์โทรติดต่อนะครับถ้าท่านใดอยาก จะรู้ว่าพระ รุ่นไหนเหรียญไหน ยังเหลือหรือหมดหรือยังนะครับก็ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้เป็นเบอร์ที่วัดนะครับศูนย์หกหนึ่งครับสี่สองศูนย์ สามศูนย์สามห้านะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สองศูนย์ สามศูนย์สามห้านะครับโทรสอบถามได้นะครับ บางที หลวงพี่ต๋องที่ดูแลอยู่ อาจจะไปเรียนหนังสือนะครับท่านโทรมาก่อนว่าไปวันนู้นวันนี้สะดวกไหมจะไปเช่าพระนะครับ หรือไม่เช่าก็แวะมา ดื่มน้ำเย็น ทานกาแฟนะครับมีบริการนะครับมีบริการตลอดนะครับ ก็อีกคลิปหนึ่งครับจากช่องลุงช้างนะครับก็เป็นการบอกบุญนะครับช่วยวัดโคกมะตูมนะวัดโคกมะตูมนะครับ ตำบล หนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ มาจากกรุงเทพก็วิ่งพหลโยธิน เลยโรงพยาบาลหนองแคท่านก็สังเกตด้านซ้ายนะครับ จะมี ประตูวัดซุ้มประตูวัด เลี้ยวเข้าไปสักร้อยสองร้อยเมตรก็จะถึงวัดแล้วนะครับถึงวัดแล้วนะครับ มีต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องลุงช้างเจเจด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ